สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มคนชอบพระ นะครับนำพระปิดตานะครับของหลวงปู่แจ้ง วัดใหม่สุนทรนะครับ จังหวัดนครราชสีมา เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ท่านดูนะครับพุทธศิลป์สวยงาม คาบเบ้ายังอยู่นะครับคาบเบ้ายังอยู่ยังมีคาบเบ้าอยู่ สำหรับนะครับสายตรงท่านใด ที่ชื่นชอบพระปิดตา หรือว่าสายตรง วันนี้แบ่งปันกันราคาเบาๆนะครับ แบ่งปันราคาเบาๆ เอาไปเลขสวยๆครับ เก้าร้อยพร้อมส่งนะครับสำหรับพระปิดตาองค์นี้ ท่านดูนะครับ คาบเบ้ายังอยู่ชัดเจนนะครับคาบเบ้ายังอยู่ พุทธศิลป์สวยงามนะครับด้านหลังมี อักขระ ยันนะครับ มีคาบเบ้า ท่านใดที่ชื่นชอบสะสม พระปิดตา หรือว่าสายใครนะครับ ลูกศิษย์ลูกหา ที่ตามหาพระปิดตาของหลวงปู่แจ้ง วัดใหม่สุนทร จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ ดูสวยสดงดงามนะครับดูสวยสดงดงาม ครับ ดูสวยสดงดงาม พระองค์นี้จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบ เอฟ ซี สายตรงท่านใดนะครับ ที่ชื่นชอบ เลขสวยๆครับเลขสวยๆวันนี้แบ่งปันนะครับราคาเบาๆ เก้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก้าร้อย บาทพร้อมส่ง ชอบทักทายแอดไลน์มานะครับ ชอบทักทายแอดไลน์มาเลยนะครับ ครับโอเคนะครับ